ตัวลูกๆ ตัวลูกๆ หกปีเต็มๆค่ะเพื่อนๆในการแม่หน่อยปล่อยผมให้เป็นสีขาว ที่จริงแม่หน่อยเป็นคนที่สาวแล้วก็สวยนะคะเพื่อนๆยายหน่อยอายุเยอะจริงๆ หน้าตายายหน่อยยังเด็กๆอ้อๆแอะเลย <laughs> ยายหน่อยยังเป็นสาวและสวยนะ เพราะว่าทำไมบอกว่าสาวและสวย แต่ผมไปก่อนหน้าหน้ายายหน่อยเฉยๆนะ <laughs> อีกสองปียายหน่อยเกษียณค่ะเพื่อนๆอีกสองปี อืมทำไมผมยายหน่อยถึงเป็นสีดำเป็นกรรมพันธุ์เพื่อนๆเป็นกรรมพันธุ์อ่าแม่แม่แม่ยายหน่อยแล้วผมงอกตั้งแต่อายุห้าสิบปี ผมแม่ยายหน่อยขาวไปหมดมืดเฮียนยายหน่อยยายได้แม่อือเอื้อยอ้ายยายหน่อยผมมางอกนี่มียายหน่อยผู้เดียวผมงอกกันยังว่าเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ามีความสุขไม่ได้ซีเรียสทุกคนให้เฮ็ดให้มีความสุขเด้อค่ะเพื่อนๆตื่นขึ้นมาบ่รู้ว่าเราสิเฮาสิมีชีวิตหยังบ่จริงๆเพื่อนๆทำให้สนุกและจะมีความสุขในการทำไม่รู้พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาเราจะมีชีวิตอยู่ฮักกันดีก็สั่งกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะแม่น้องแคมขอบคุณนะคะแอรี่ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณยายแก่ๆพอได้พูดพอได้จากันว่าเป็นอย่างนี้ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อส่งพลังใจพลังบวกให้กันสุขมือสู่เว้นเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆให้กำลังใจกันเอาแม่หน่อยบอกซ้ำนี่เด้อบัดนี้แม่หน่อยสิเอาหนังสือขึ้นชั้นเด้อบัดนี้อืมเอาหนังสือขึ้นชั้นก่อนโอ้หกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งจุดสองอันนี้คือเป็นบริบทงานงานของยายหน่อยนะคะเพื่อนๆเอาหนังสือขึ้นชั้นกันเด้อบัดนี้อ่าฝอยคักแล้วเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ฝอยเมื่อกี้ฝอยหกสองเก้าหกห้าแปดหกห้าแปดหกสี่เก้าเอาหนังสือขึ้นชั้นกันเด้อ <laughs> เอาหนังสือขึ้นชั้นก่อนค่ะเพื่อนๆหกสองเก้าหกสองแปดต้องมาก่อนนะคะเอาสี่ตัวนี้ จัดหนังสือค่ะเพื่อนๆ ให้ดูบริบทการทำงานของยายหน่อย ขอบคุณนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลัง ตื่นเช้ามานี่คือ